ກ່າວທັກทายสบายดีหมดสู่คู่สู่คนนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YUB AVERN มื้อนี้ข้อยก็อยู่บ้านเนาะ ตีพ้าตีมีดเนาะเพราะว่า ใกล้สิฮอดฤดูที่เราจะ เฮ็ดไร่เฮ็ดนา ต้องได้กะเกียมอุปกรณ์การเฮ็ดไร่เพราะว่าอาชีพชาวไร่ ต้นเดือน2นี่เราจะเริ่ม เฮ็ดไร่แล้วบัดนี้เราต้องได้เกียมไว้ ตีพ้าก่อนนี่ก็มีหลายดวงเนาะพ้านี่ มีแต่ทุกคนติดตามเบิ่งเลยเวลาเราตีสิตีได้หรือบ่ข้อยก็บ่เคยเนาะตีพ้า มีแต่พ่อเนี่ยตีในปีก่อนๆเนาะ ปีนี้ข้อยเริ่มมาตีพ้าตีมีด เพราะว่า เราก็ใหญ่แน่แล้วถ้าเราบ่เฮียนก็บ่รู้จักคือกันเนาะพี่น้อง ต้องได้เฮียนได้รู้เบิดทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าเราบ่เฮียนนี่เราบ่รู้หยัง ทุกๆเวียกงานต้องได้เฮียนเบิดถึงว่าเราจะบ่รู้หลายก็ได้รู้น้อยเนาะถ้าเราได้เฮียน บ่มีไผแบบว่าเกิดมาแล้วรู้จักเองบ่มีต้องได้เฮียนได้รู้เบิดเนาะ พอ สำหรับผ้าดวงนี้นี่น่าจะแล้วส่ำนี้แหละเนาะ สิเอาดวงใหม่อีกมาตี นี่ ปะไว้ບ່ອນນີ້ແຫຼະ ເອົາມາສຸບໃສ່ຕົວນີ້ອີກ. ເອົາ ໄກວບາດນີ້.
ง่ายเลยที่เราจะ
ພໍ. ອັນນີ້ກໍແມ່ນດວງທີສອງເນາະ ທີ່ເຮົາຕີ. ສ່ວນເບື້ອງນັ້ນກໍແມ່ນພໍ່ເນາະ ກຳລັງພົ່ນພ້າ ແລ້ວກໍເບື້ອງນີ້ກໍແມ່ນນ້ອງຊາຍນີ້. ເຮົາຕີພ້າໃນມື້ນີ້ກໍສາມຄົນເນາະ. ສຳລັບຂ້ອຍນີ້ຕີພ້າສາມດວງເນາະ ນີ້ ແລ້ວກໍມີນ້ອງຊາຍສາມດວງ ກັບພໍ່ສາມດວງເນາະ ເຮົາແບ່ງກັນຕີ. ເວລາເຮົາຕີແບບນີ້ ເຮົາຕ້ອງເບິ່ງເນາະ ບໍ່ໃຫ້ມັນຄົດເນາະ ແລ້ວເຮົາເບິ່ງໃຫ້ມັນຊື່ແຫຼະ. ຖ້າວ່າມັນຊື່ນີ້ກະເຊົາຕີ ເພາະວ່າພ້າມັນເກົ່ານະ ມັນບໍ່ຄ່ອຍຍາກປານໃດເຮົາຕີ. ບາງທີເວລາເຮົາຕີປຸບ ມັນຈະງ່ຽງໄປເບື້ອງຊ້າຍ ຫຼືວ່າເບື້ອງຂວາ ເບິ່ງໃຫ້ມັນສະເໝີກ່ອນ. ນີ້ ສ່ຳນີ້ກໍໜ້າຈະໄດ້ແລ້ວ. ນີ້ ພໍ. ອັນນີ້ກໍແມ່ນດວງທີສາມອີກ ເຮົາຈະຕີ ຕ້ອງໄດ້ເອົາອອກ ນີ້. ສຳລັບຖ່ານທີ່ເຮົາໃຊ້ອັນນີ້ກໍຄືຖ່ານຈາກຕົ້ນໄມ້ປະເພດໜຶ່ງທີ່ເຂົາເຄີຍເອົາມາເຮັດຖ່ານ. ຂ້ອຍກໍບໍ່ຮູ້ຊື່ເຂົາເອີ້ນເປັນພາສາລາວ ຫຼືວ່າພາສາໄທ.
ต้นไม้ที่ ลักษณะค่อนข้างแข็ง เนื้อมันแข็งๆต้นไม้แบบนี้เนาะเขามาเฮ็ดทานได้ ถ้าว่า ต้นไม้ธรรมดามันจะเปื่อยไวเนาะเพราะฉะนั้นเราต้องเลือกประเภทต้นไม้ที่มันแข็งมันจึง ไหม้ไวอัน พาหรือว่ามีดที่เรากำลังตี
Tarik.
โอเคบัดนี้สำเร็จตีผ้า แม้แต่เราจะพ่นนี่เนาะ ตอนนี้เราก็หาหินแล้วนี่หาหินมาพ่น โอเคใส่แล้ว เอาน้ำทอกไว้ใส่กระสามนี่ บ่มีเหล็กค่าเนาะ ถ้ามีเหล็กค่านี่สบายมันไวแน่นะ น่าจะเข้าดีแล้วบัดนี้ เรียบร้อยบัดนี้ ผ้าที่เราพ่นแล้วเนาะ หลังจากเราพ่นแล้วนี่บ่แม่นเราสิไปใส่เลยเนาะพี่น้อง เราต้องมีการ เอาผ้าอันนี้ไปเผาใส่ถ่าน เนาะ แล้วจึงมาจุ่มใส่น้ำ เขาเอิ้นว่าซุปผ้าเนาะ แล้วก็ก่อนเราสิไป ซุปผ้านี่เราต้องมี การเอาอัน ขี้ต้มเนาะขี้ต้มหรือว่าขี้ดินเอามาทาใส่ผ้าแบบนี้เนาะ เพื่อป้องกันบ่ให้ ผ้า เรามันแตกมันหักเนาะเวลาเราจุ่มใส่น้ำเพราะว่าเราเอาผ้านี่ไปเผาใส่ถ่านจนมันแดงเนาะ มันแดงแล้วจึงไป ซุบใส่น้ำหรือว่าจุ่มใส่น้ำเนาะ เฮ็ดแบบนี้เอา มีเทคนิคในการซุบผ้าเนาะ ນີ້
Yang wai mà chết bù lao ấy tập tập
ຫຼັງຈາກເຮົາທາຂີ້ຕົມແລ້ວ ຫຼືວ່າຂີ້ດິນ ເຮົາຈະເຊັດອອກຕາມແຂ້ວພ້າແບບນີ້ ເຊັດອອກໜ້ອຍໜຶ່ງແບບນີ້. ໂອ້ຍ ມັນບໍ່ອັນນັ້ນ. ເຊັດອອກພຽງແຂ້ວນີ້ແຫຼະ ບໍ່ເຊັດຫຼາຍເນາະ. ນີ້ ເຫັນບໍ່? ເຮົາຈະເຊັດອອກພຽງແຂ້ວມັນເນາະ. ວິທີເຮັດແບບນີ້ນີ້ແມ່ນຮັກສາພ້າຂອງເຮົານີ້ບໍ່ໃຫ້ມັນບິດມັນບຽນ ເວລາເຮົາໄປຕັດໃສ່ໄມ້ຕ່າງໆເນາະ ມັນຈະແຂງດີ ແລ້ວກະພ້າເຮົາກະມັນເຂົ້າດີເນາະ ການເຮັດແບບນີ້. ໂອເຄ ມີແຕ່ເຮົາຈະໄປເຜົາໃສ່ຖ່ານເລີຍ ແລ້ວມາຈຸ່ມໃສ່ນ້ຳເນາະ. ນີ້ ເອົາຖ່ານມາໂຮຍໃສ່ອີກ ເພາະວ່າມັນນ້ອຍ. ແຕ່ວິທີການສຸບພ້ານີ້ຕ້ອງມີຄົນແບບຊຳນິຊຳນານຄືກັນ ຂ້ອຍກໍບໍ່ເຄີຍເນາະ. ອັນນີ້ກໍເທື່ອທຳອິດຄືກັນທີ່ຂ້ອຍສຸບພ້າ ຫຼືວ່າເອົາພ້າໄປຈຸ່ມໃສ່ນ້ຳ ພ້າທີ່ກຳລັງໄໝ້ແດງຢູ່ ເພາະວ່າເຮົາກໍຢ້ານຄືກັນ ຢ້ານເວລາເຮົາຈຸ່ມໃສ່ນ້ຳນີ້ມັນແຕກມັນຫັກ ຖືກໃສ່ຄົນເຮົາກໍອັນຕະລາຍຄືກັນ ແຕ່ກໍຕ້ອງລະມັດລະວັງ. ເອົາພໍບັດນີ້ ນີ້ ໂອ້ຍ.
นี่เรียบร้อยบาดนี้ เมื่อเราเฮ็ดแบบนี้แล้วนี่เราสามารถเอาไปตัดใส่ไม้ได้ ผ้าของเรามันจะเข้าดีเลย นี่ แขวผ้ามันเห็นแล้วนี่แขวมัน อันนี้แหละ โอเค เรียบร้อย มีแต่เราจะเฮ็ดด้าม เฮ็ดด้ามใหม่ เพราะว่าตัวนี้มันไหม้แล้วนี่ โอเคทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็สิจบลงอยู่นี่เลยเนาะ ต้องขอบอกขอบใจทุกท่านที่เข้ามาเบิ่งมาชมแต่ต้นจนจบ ถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ ถ้าถูกใจก็อย่าลืมฝากกดแชร์เนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ข้อยได้เฮ็ดคลิปต่อๆ ไปเนาะ เพราะว่าในช่องของข้อยนี่เป็นคลิปชีวิตประจำวันของข้อย แต่ละมื้อแต่ละวันข้อยเฮ็ดหยังข้อยก็จะถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันเนาะ เอาเนาะ ขอขอบใจ บ๊ายบาย เจอกันในคลิปต่อไป.